เดี๋ยวเชิญดูรถด้านขวามือก่อนเลยนะคะ ด้านขวามือของไม้นะคะ จะเป็นรถรุ่น MU-X Ultimate นะจ๊ะ กระจังหน้าทั้ง 2 รุ่นเนี่ยคือจะเหมือนกันนะคะ คือจะต่างกันตรงที่ล้อ ถ้ารุ่น Ultimate เนี่ยขนาดล้อทั้ง 2 อย่างเนี่ยคือเท่ากัน รุ่น Ultimate ล้อจะเป็นขนาด 20 ขอบ 20 นะคะ แล้วก็ทั้ง 4 วงเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเจ้าตัวไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกข้าง แล้วก็ถัดมานะคะ ท้ายรถ ตัวนี้ประตูท้ายจะเป็นแบบไฟฟ้า พร้อมระบบ step sensor เหมือนกันนะคะ มีเหมือนกันพูดง่ายๆเลย แต่ว่าการดีไซน์การตกแต่งที่แตกต่างนะจ๊ะ อย่างถ้าเป็นรุ่น Ultimate คันนี้นะคะ การตกแต่งดีไซน์ภายในห้องโดยสารเนี่ยเขาจะเน้นไปโทนสีน้ำตาลเข้มนะคะ อย่างตัวแผงข้างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวเบาะ นะคะ ภายในห้องโดยสารเป็นสีน้ำตาลหมดเลยนะคะ อันนี้อยู่ที่สเปคของลูกค้าด้วยว่าลูกค้าชอบสไตล์ไหนเนาะ แล้วก็ถัดมาตัวออปชันไม่ว่าจะเป็น Paddle Shift นะคะ หรือว่าเจ้าตัวเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยมีมาให้เหมือนกันนะคะ ตัวแอร์ก็จะเป็นแอร์แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวา เป็นแอร์ออโต้เหมือนกัน พวงมาลัยก็จะมีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียง มีจอ 9 นิ้วทุกอย่าง ออปชันที่ให้มาทุกอย่างจะเหมือนกันหมดเลยนะคะ จะแตกต่างกันตรงที่การดีไซน์การตกแต่งเท่านั้นเองนะจ๊ะ โอเค ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู Phantom กันบ้าง Phantom คันนี้นะคะ ด้านซ้ายมือของไม้ ตัวนี้เลย ล้อขอบ 20 เหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็น Phantom ล้อจะเป็นสีดำเงา ให้อารมณ์สปอร์ตดูดุดันนะคะเหมาะกับวัยรุ่นยุคสร้างตัวแบบสไตล์แบบอายุประมาณรุ่นใหม่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ต่างกันอีกจุดหนึ่งก็คือในห้องโดยสารนะคะ ตัวนี้ จะตกแต่งโทนสีดำอย่างที่บอกไป ดุดันอารมณ์สปอร์ตนะคะ เพราะสีดำเนี่ยก็จะค่อนข้างดูเรียบนะคะ ดูสปอร์ต แล้วก็นอกนั้นทุกอย่างเหมือนกัน ราคาต่างกันอยู่แค่ 12,000 บาทค่ะ ถ้าลูกค้าที่ชอบแบบ สายดุ สายสปอร์ต สายซิ่ง แนะนำตัวนี้เลยเพิ่มอีกแค่ 12,000 เองค่ะ ใช่สำหรับวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะขอตัวลาและขออนุญาตฝากเพจนิดนึงนะคะ My Min Isuzu หนองจอกนะคะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลย ถ้าสนใจจะจองรถ หรือว่าต้องการจะออกรถหารุ่นไหนสีอะไรโทรมาถามก่อนได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ จ้า